ศีลกับหนีไม่พ้นเรื่องของทาน ย้อนกันไปย้อนกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละอานิสงส์ของการสร้างความดี การภาวนาก็ถือว่าสูงสุดในพุทธศาสนาอยู่แล้วก็ได้ไปมรรคผลนิพพานให้อภัยเป็นทานกับ ไม่ได้ไปนิพพานทำทานก็ไม่ได้ไปนิพพาน อาศัยการภาวนาเนี่ยแหละเพื่อถึงจุดเลิกละวางแต่ก่อนที่จะถึงจุดเลิกละวางก็อาศัยความนึกคิดปรุงแต่งอบรมตนเองไปก่อน เตือนตนเองไปก่อนเป็นระยะระยะไปนะ การประพฤติปฏิบัติอยากจะเป็นโสดาบันก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากจะเป็นพระโสดาบันภายใน3 วินาทีก็เป็นได้ ภาษาอะไรก็จะเรื่อง อนาคามีนุ่น หรือว่า1 นาทีไม่ถึง1 นาทีก็เป็นโสดาบันได้แหละสำหรับสูตรที่บรรลุเร็วเนี่ย เพราะว่าตามที่พิสูจน์กันมาเนี่ยแจกมาหลายคนต่อหลายคนแล้วเขาก็พูดเสียงเดียวกันนะสำหรับคนที่บรรลุธรรมแล้ว เขาว่าจิตมันนิ่งมันสบายมันเบามันสบายมันเลิกมันวางอะไรได้ง่ายขึ้นเวทนามันตัดขาดได้ไวมันไม่สืบเนื่อง อย่างเช่นเราไปงานบวชหลังจากเราปฏิบัติผ่านแล้วเราไปงานบวชงานแต่งหรือว่างานสังสรรค์ต่างๆ ก็มีเห็นใครก็หลงไปหมดแต่พอเรากลับบ้านแป๊บไอ้ความหลงนั้นมันหายไปเลยเนี่ยจิตมันอยู่ปัจจุบันจิตไม่ปรุงแต่งเพิ่มเนี่ยอาการของจิตจะเป็นอย่างนี้